แฟนวอลเลย์บอลแห่คอมเมนต์หลังมีภาพ โมเม ธนัชชา ไม่มีคู่แลกของที่ระลึกกับญี่ปุ่น โซเชียลแห่แชร์ภาพ โมเม ธนัชชาสุขสดดาวตบวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยทำหน้าบึ้งน่าเอ็นดูหลังไม่มีคู่แลกของที่ระลึกในเกมชนะญี่ปุ่น วันที่ 5 กันยายน 2566 ควันหลงจากการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 ที่จังหวัดนครราชสีมาประเทศไทยในรอบรองชนะเลิศคู่ที่ 2 ซึ่งทีมชาติไทยแชมป์กลุ่ม E เอาชนะทีมชาติญี่ปุ่นรองแชมป์กลุ่มเมิร์ฟไป 3-2 เซต 25 23 19 25 20 25 25 20 15-11 ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปพบกับทีมชาติจีนในวันที่ 6 กันยายนนี้เวลา 18 นาฬิกา ทั้งนี้โลกโซเชียลได้มีการแชร์ภาพโมเมนต์น่าเอ็นดูของโมเม ธนัชชาสุขสดดาวตบของทีมชาติไทยที่ช่วงก่อนเริ่มเกมเธอไม่มีคู่แลกของที่ระลึกกับผู้เล่นทีมชาติญี่ปุ่นพร้อมกับทำหน้าบึ้งแบบน่ารักคล้ายเสียใจก่อนที่ช่างภาพจะจับภาพน่ารักนี้เอาไว้ได้ ขณะที่แฟนวอลเลย์บอลเมื่อเห็นภาพดังกล่าวก็บอกว่ารู้สึกเอ็นดูโมเมและบอกว่าไม่เป็นไรเอามาแลกกับหัวใจคนไทยก็ได้พร้อมชื่นชมธนัชชาว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆทั้งนี้ช่างภาพได้ออกมายืนยันในภายหลังว่าโมเมได้แลกของที่ระลึกกับผู้เล่นญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้ว